สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็ได้ สากมาตะเกียวหญ้าให้งอให้ควายพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วบ่มีมงเลี้ยงงูเลี้ยงควายได้พอเดี๋ยวไปหาเกี่ยวหญ้ามาเฮ้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย ฝนตกแล้วไม่มีที่เลี้ยงแล้วไปหาเกี่ยวหญ้าทางเนาะมาเฮ้อ มาเบิ่งหญ้าให้งูให้ควายก่อน หมดหรือยังครับน้องเก้าซันครับ ยังไม่หมดเลย ตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้อง เบิ่งน้องผักขมก้อนกินหมดหรือยัง โอ้ยังเต็มหางอยู่ ยังไม่หมด คุณฮักก้อนบัดนี้ หมดหรือยังคุณฮักโอ้ยังอยู่เนาะ ยังเหลือเยอะเลย เอากินบดก้อนแล้วจะค่อยเอาให้ไหม เราป้ายก้อนพี่น้องเอ๋ยจะอ้อล่ามงูควายกะช่วงเช้าก็เกี่ยวหญ้าให้กินซะก่อน กินหญ้าในห้างเบิดจะค่อยอ้อ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคล้ายๆว่าฝนละตกอีก อร่อยไหมครับ น้องเก้าซันครับ เก่งจังเลยครับ น้องเก้าซัน จุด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  อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับนะน้องมิ่งขวัญน้องเก้าซัน